มันเกิดได้เงาไหมคุณดูเออใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวมาพี่น้องโอ้ยงามอยู่เด้เห็นปพลงหวานเลยคุณสบายดีวยดสวัสด,ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสูส่ซองสวยงามธรรมชาติ Welcome to best clean nature channel

อยู่แล้วเขาตัดออกลายๆเลยแด้วข่อยออกรดมองมันนอนไปลวกน้ำรดลยขายอยู่ใกหม้อมเลยนี่นี่ตัดออกแล้วตีมันเห็นป่ะอ่านี่ยง่ายหนึ่งแต่เอาไปลวกเลยนั่นี่พอดีกินรดนี่กินกระเจี๊ยบญี่ปุ่นขักขนาดเลยนี่ให้เพร่งหวานต้องเือนในเงาไม้นี่ยโอ้เหี้ย เห็ดมั่ยเหนด่เห็ดใครแทะนี่กมันมีผ่อน่นาไหมเีๆมันลีเลยอือไงบ่อือนด่กก็หอ่ก็หอบบ่จะนี้กินได้อยู่วะนี่ได้

đọc nói đi hmm. này dưới này ôi vợ đọc nói thông đây. nói sao đi đây tắt bến men 3 đỏ ngon này <laughs> tắt tin đọc luôn ôi như ngam gì đấy khang ơi hỏi tắt đọc ít ôi bột nhé tắt đọc luôn tắt đọc luôn tắt đọc tắt đọc tắt đọc luôn tắt luôn hoa lùm เอาแต่ใบ ra uh ันต uh ัดุมุนว uh ้าวเนี uh ่ยคัดได้แล้วตั่เอาอีกเอาแต่ใบมันเออเนี่ยเย่เอาแต่ใบมันกรไดอือเชียวเนี่ยเอาไปลวกเอานะเออเนี่ยเสือเทานี้ไปลวกมันสีฟ้าหนอเมือง ตัดทีมันคำมั้นมันเอ็นก้าวเลยมันห้อน,นมันจะวามไวได้ยัตราการตัดการที่นี้อัตราการมันเห็ดอึดเห็ดอึดอัตราการนะแมนย้อนนี่แมน,นซอยออกไหมอันนี้ฮต่ดอกน้อยๆนะมันจะกินแซบ่บ น่อยน้อยพอดีเลยโอ้มันยังเย็นนหนึ่งอึดปีนั้ตงอึดเห็ดนะถ่ายปะมาสตัายให้เอาตั่อถ่ายด้วเขาสตา์ให้เลยากไม่สำนาก ่นี่แหละกินกับแจงปุ่นแซ่บนะ mm. ตัดตินออกมารถน,นได้ตัวนี้นะพาซีรถดเปะก็นี่่ะ mm. ก่ mm. นอนเลยละเอารถทายเอารถบ่แมนนี as a family one oh Baby, too. Okay, three. Three of them. This one. Ah, one. Check this out. That's one. Oh. this is how King Bleed grow. There we go, there's another one. That's King. See? This is what it looks like. Yeah, this is King Bleed when they get bigger. t บี้เพ็ดคิงแตกธรรมศาสตร์ัเบอร์หนเลยอางลุงก่อนหยิบขึ้นมาขวดขึ้นมาแล้วเนี่ยเดเบอร์นึงงามบ่เบ้นี้ยังขึ้นรูดอกเพ็รเลยถ่ายหูไปเป็นเพื่อนล้ เบอร์สคือเห็ดผึ่งนี่นัดตีมัมมมน,น,มน,มนนี่ีไอ้เแมงนรัดออกสองสามมือเมื่อทันเมือหอนน่นมแมงกิเนเบ็ด เบอร์สทางเรืองเบอร์สามคำขาาเบอร์สองรองคำจุ่จูมเบอนึงเบอร์หงก็ือเป็นเบอร์นะครองไมีเห็ดมีงงดกงเนี่เบอร์สนอนนี่มันทะ้กินตัดตีนออก มันจะคือใบไม้เลี้ยวไปเห็นมันได้มันจะเกิดมงหกหกก่อนแล้วเจ้ามันก็จะออกแฝนอะไรอีทิดหนาออกแฝนออกแปงอ,อปเฮ็ดมันต้องเกิดหกก่อนเจอสามีและไปป่ามิวหายากอยูอย่เด้อไปาหาไปหาได้หาหกดอกอะไรใช่ไหมเชเมื่อจ่าขึ้นจะเสียบหน่อยเดี๋ยวเอาหมอมาด่าสินี่แม่เนี่เห็ดเพื่อนไปเนี่ากระหอกกินมันใน tao đâm vào đây để tao đong học đọt, đọt nương, ăn cái đọt nương, ăn gì đấy. Oh, hết ngoán này. <laughs> là Tí, tí กับญี่ปุ่นแซ่บเลยตัวนี้ใหญไงนะพี่น้องเนี่ยพวกนี้ไงห,หนึ่งเลยไปลวกกินกับญี่ปุ่น